สวัสดีค่ะพี่น้อง มาค่ะ ไปเบิ่งอันกกกระเทียมป่า ว่ามันสิออกแล้วบ่ ทุกปีมันออกเดือนมีนา แต่ว่าเฮาสิไปเบิ่งมื้อนี้มันแดดก็เลยเดินย่าง แดดคักวันนี้ อากาศดี อาทิตย์นี้อากาศดีทั้งอาทิตย์เลย บ่ได้ไกลดอกจ้า เฮือนกันในคลองริมน้ำ มันเป็นเฮือนบังกะโลผู้เฒ่าแถวนี้ เป็นบังกะโล ไอ้ต้นกระเทียมป่านั่นน่ะ ผัดน่ะแซ่บ ผัดน้ำมันหอยคือบ้านเฮานะ ผัดเสือเห็ด ผัดเสือเพอก็แซ่บ มันสิบ่แม่นบ่เหม็นฉุน กินดิบก็ได้ กินกับตำมะฮุ่ง ส่วนมากเฮากินกับตำมะฮุ่ง บ่ได้ไกลดอก ข้ามไปนี่ก็ฮอดละ จะเฮินเฮามานี่สักนาที 3 นาที ย่างเลาะลิ้นพี่น้อง มันแดด บ่ได้เอ็ดโรสดินเนอร์มื้อนี้ กินไก่เลยมื้อวาน ผู้บ่าวว่าเสียดายไก่ กินอันนั้นล่ะเพิ่นว่า ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย อุ้ย กำลังออก คนปั่นจักรยานนะ มันพามาเนี่ย เดี๋ยวเขามาเบิ่งดู เดี๋ยวว่าเห็นผู้บ่าวนั่งอยู่แถวนี้เด้อ ข่อยสิสลบจ้ะ อุ้ย กำลังสิออกพี่น้องเอ้ย หนุ่ย อุ้ย กำลังออก น่ะ นี่ล่ะ ต้นกระเทียมป่า คือสิอีเป็นหว่างอาทิตย์หนึ่งพุ้นละ เบิ่งกำลังออก เบิ่งกำลังออก ทางพุ้นออกงามแล้ว แต่ว่าบ่กล้าไปข้างเฮือนเขา ทางผู้ฝั่งผู้เห็นบ่ ออกเขียวเต็มเลย ยาวแล้ว งามคัก ถ้าสิเอาก็ได้ เอาเบอร์มันเนาะ ไปผัดบ่ เออ เอาก็ซะ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน ตั้งกล้องก่อนเด้อซะ จะความได้ ได้มาแล้วเนาะ เอาซะเนาะ มาค่ะพี่น้อง มาค่ะ ได้มาแล้ว มีมีดค่ะอยู่ นี่พี่น้องเนี่ย เป็นแบบนี้แหละ มีถุงเฮาอยู่พี่น้องเนาะ ถุงเฮาก็มี เอาไปผัดเสิร์ฟหมูบ่ มา ธรรมดาดอกมัน ดอกมันแฮงแซ่บ แต่เฮาบ่เอาดอกมัน มาทางพี้ มาทางนี้ มองไปมองเลย มามองนี่ เบิ่งเขายืนเบิ่งเฮาทางพุ้น ก็อย่าเขาดอก เขาว่าเฮาเฮ็ดนะ มันกำลังออกพี่น้อง อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งพุ้นละ มันจั่งสิอันนั้น มันสิออกดอกแล้วนะ คักแท้ พอละ พอแล้ว พอดีกินแล้ว ส่ำนี้พอละ บ่เอาหลายดอก พอแล้วค่ะพี่น้อง มาเลาะเบิ่งป่ากันซะเนาะ นี่ เป็นคลองค่ะ อุ้ย กำลังออกมึงแล้วนี่ เป็นคลองพุ้น ฝั่งพุ้นละงามแท้ แต่ว่าข้างเฮือนเขาบ่กล้าไป <laughs> จะอายเขา มันกำลังออกพี่น้อง <coughs> หลาย เป็นดอกงาม อุ้ย ผัดแซ่บ มักเพิ่มมักมันนั่นแหละ แต่ว่าผู้บ่าวฝรั่งฝรั่งเขาก็อยากเหม็น แต่เฮาบ่ได้ บุง โอ้ย เกิบเฮาพี่น้อง <laughs> เกิบก็เห็นหมดแล้ว ไป ออกมาแล้ว แดดคักคัก เบิ่งดูพุ้น อุ้ย ออนซอน เออ ฮู้แล้วว่ามันกำลังออกเนาะ ผู้ฝั่งพุ้นทางใด เบิ่งไปเบิ่งฝั่งโน้นเนาะ ฝั่งพุ้นก็หลายคือกัน เมือแล้วพี่น้องเอ้ย เมือแล้ว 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 เอ้ย เบิ่งคนเก็บกระเทียมก็ได้เนาะ หน้าคนเก็บกระเทียม <laughs> หัวกันเด้อ บัดนี้หัวเจ้าของ <laughs> ต่างออกกำลังกายพี่น้องเอ้ย ย่างไปเลาะลิ้น แดดอากาศดี โซนก็เอ็ดแล้วแล้ว เหลือแต่ตัดหญ้า เพื่อดินมันแห้งอีกสักหน่อยก่อน เสาร์หน้าพุ้นละ เสาร์หน้าจั่งตัดหญ้ามัน มาข้ามถนนก่อน เป็นซอย แถวนี้มีแต่บังกะโล แบบผู้เฒ่าหั้นนะ เขาขึ้นชั้นสองไม่ได้ เขาก็อยู่บังกะโล เฮาก็กำลังเมือละ อุ้ย ดอกอันนี้หางามพี่น้องนี่ เขาฮ้องไอ้แมกโนเลียเนาะ แมกโนเลียนี่ งามแฮง แมกโนเลียเขาฮ้อง เออ อุ้ย ดอกมันงามคักเทนี่ มึงเนาะ มันบานแล้วหางามงาม เออ แมกโนเลีย เออ เฮาฮู้อยู่ มึงดูนี่ งามคักแฮง <laughs> ผู้บ่าวเบิ่งเฮาว่าเอ็ดเผลอ เบิ่งงามคัก อุ้ย ดอกหลายหลาย ผู้บ่าวเบิ่งว่าอีนี่มันเอ็ดหยังวะ <laughs> ว่าแต่เขาบ่ได้เอ็ดหั้นนะ เมืองนี้ เออ เขาบ่ค่อยได้เอ็ดไปเลย เขาบ่เอ็ดซ้ำ บ่ค่อยเห็น มีแต่คนเอเชียเฮานี่ล่ะ มาเอ็ด พวกยูทงยูทูบน่ะนะ เออ เพราะว่าเมืองนี้เขาไปเห็นเฮากินแบบน่ะ เห็นบ่ เขาก็ย้านล่ะ แบบเผ็ด ตำอันนั้นอันนี้เนาะ เนาะพี่น้อง อ่อนซ้อนตาแดด เบิ่งผู้เฒ่าล้างรถ ผู้สาวคุม เอามาแล้ว มันสิฮอดละ สิฮอดเฮือนเฮาละ เขายังคุยกันอยู่ตั้งแต่เฮามาอันนั้น ต้นนั้นนี่ก็งามงาม ดอกมันทั้งหมดนี่ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ